เกรด้าใกล้จะครบเก้าเดือนแล้วนะคะ อาหารก็เริ่มจะมีความหยาบขึ้นจากที่บดละเอียด วันนี้แม่ลองเอาบรอกโคลีมาต้มสุกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้เขาเคี้ยวดู คำที่สองละก็ไม่ได้มีอาการปฏิเสธ นั่นแปลว่าน้องเคี้ยวได้นะคะ แล้วก็จะตอบคำถามคุณแม่ที่ถามมาว่าเกรด้าเคยสำลักอาหารหรืออาหารติดคอบ้างไหม นี่ค่ะ อาการอาหารติดคอของเกรด้าก็จะประมาณนี้ ครั้งแรกที่น้องเป็นแบบนี้แม่ก็ตกใจค่ะ แต่ก็พยายามจะดูอาการ คือเกรด้าเขาจะผ่านอาหารเหลวมาตลอด พอแม่ป้อนใส่ปากเขาจะเคี้ยวนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลืนเลย ในเวลาที่น้องเจออาหารชิ้นแบบนี้ค่ะ เขาก็จะไม่รู้ว่าจะต้องเคี้ยวแบบไหน ใส่ปากให้ก็จะกลืนเลย เลยจะมีการสำลักกันบ้างในช่วงแรก อันนี้แม่เอามาผสมข้าวไข่แดงแล้วก็ตับบดนะคะ ก็จะบอกว่าถูกปากน้องอีกแล้ว ตั้งแต่ป่วยนมไม่ค่อยกินเลยค่ะ แต่จะกินข้าวอิ่มดีทุกมื้อ ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าเขาจะพยายามเคี้ยวอาหารในปากนานขึ้น เราต้องปล่อยให้เขาค่อยๆเรียนรู้ไปแบบนี้ค่ะ ถ้าเรากลัวน้องสำลักจนไม่กล้าให้อาหารที่หยาบ น้องก็จะเคี้ยวไม่เป็นอยู่อย่างนั้น เขาจะค่อยๆเรียนรู้และระมัดระวังการกลืนมากขึ้น เคี้ยวอาหารนานขึ้น ไม่รีบกลืนเหมือนช่วงแรกเลยค่ะ เกือบหมดถ้วยอีกจนได้ค่ะ แล้วก็อาการเดิมๆ อิ่มก็คือง่วงทันที และนี่คืออาการของคนที่รู้ว่าตัวเองนั้นเคี้ยวอาหารเก่งจังเลย
เก่งน้องเก่งๆแล้วเนี่ย